KAI KF-21 Boramae โครงการพัฒนาเครื่องบินรบของเกาหลีใต้เพื่อผลิตเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงสำหรับกองทัพอากาศเกาหลีใต้และกองทัพอากาศอินโดนีเซียที่จะมีการพรางตัวดีกว่าเครื่องบินรบในยุคที่4แต่ไม่สามารถติดตั้งอาวุธภายในลำตัวได้เหมือนเครื่องบินรบยุคที่5 KF-21 เป็นโครงการที่มีการร่วมการพัฒนาระหว่างรัฐบาลเกาหลีใต้ 60% รัฐบาลอินโดนีเซีย 20% และเอกชนอีก 20% เป็นโครงการด้านการป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลเกาหลีใต้ใช้งบประมาณมากถึง 6.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐแบ่งโครงการเป็น 2 ระยะใช้เวลาร่วม 13 ปีตั้งแต่ปี 2558 ถึงปี 2571 โดยในระยะแรกจะมุ่งพัฒนาเครื่องบินและระบบโลจิสติกใช้เวลาในระยะที่ 1 นี้ 10 ปีตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2569 และระยะที่ 2 จะพัฒนาขีดความสามารถของเครื่องบินสำหรับภารกิจอากาศสู่พื้นใช้เวลาอีก 3 ปีระหว่างปี 2569 ถึงปี 2571 เป้าหมายหลักคือการผลิตเครื่องบินขับไล่ใหม่มาทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ F4 และ F5 ที่ล้าสมัยใช้งานมายาวนานกว่า 30 ปีและเพื่อเป็นการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีขีดความสามารถที่จำเป็นสำหรับสงครามในอนาคตปูทางสู่เครื่องบินรบยุคที่ 5 และ 6 ได้อย่างอิสระ KF-21 มีแบบที่นั่งเดี่ยวและแบบที่นั่งคู่ความยาวลำตัวเครื่อง 16.9 เมตรความยาวปีก 11.2 เมตรพื้นที่ปีก 46.5 ตารางเมตรความสูง 4.7 เมตรน้ำหนักตัวเครื่องเปล่า 11,800 กิโลกรัมน้ำหนักบรรทุก 7,700 กิโลกรัมติดตั้งอาวุธปืนใหญ่อากาศ M61A2 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตรรวมทั้งมีจุดติดตั้งอาวุธเพิ่มอีก 10 จุดสำหรับเครื่องยนต์ใช้ของ General Electric F414 GE 400K จำนวน 2 เครื่องทำความเร็วสูงสุด 1.81 มัคระยะทำการรบ 1,000 กิโลเมตรเครื่องบินทดสอบทำการบินครั้งแรกไปแล้วในเดือนกรกฎาคมนับเป็นจุดเริ่มต้นของการทดสอบต่อไปอีกกว่า 2,200 ครั้งจนสิ้นสุดการทดสอบในปี 2569 สำหรับเครื่องบินทดสอบจะมีการผลิตออกมาจำนวน 10 ลำแบ่งเป็นแบบที่นั่งเดี่ยว 6 ลำที่นั่งคู่ 2 ลำและอีก 2 ลำเป็นเครื่องบินทดสอบภาคพื้นดิน การทดสอบจะเพิ่มความเข้มข้นตั้งแต่การทดสอบความปลอดภัยการทดสอบการบินในแต่ละระดับและแต่ละความเร็วรวมถึงความคล่องตัวการควบคุมอาวุธและการใช้อาวุธหากโครงการ KAI KF-21 Boramae สำเร็จประเทศเกาหลีใต้จะเป็นประเทศที่ 8 ของโลกที่ผลิตเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงได้สำเร็จ